สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะสั่งการบ้านนะคะ เอ่อ เอ่อ ให้นักเรียนหยิบ หนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมานะคะ การบ้านวันนี้ไม่ได้ยากอะไรนะคะ นักเรียน ง่ายมากเลยนะคะ ให้เขียนตามแบบแต่เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ นิดนึง เพราะว่ามันเป็นแบบฝึกหัดการคัดลายมือครั้งแรกของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้า สามสิบหก นะ ต่อไปนี้คุณครูจะบอกหน้านิดนึง เพราะว่า เพราะว่านักเรียนเรียนเรื่องตัวเลขไปแล้วจะได้เข้าใจนิดนึงเรื่องตัวเลขสัมพันธ์ไปด้วยนะคะ เพราะว่าชีวิตเราภาษาไทยกับคณิตศาสตร์มันจะ ต้องคู่กันไปนะคะ เรียนควบคู่กันไป อ่านักเรียนดูนะ ด้านล่างจะเป็นเลขไทยนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ สามสิบหกคือมีเลขสามกับเลขหกนะคะนักเรียน โอเคนะจ๊ะ อ่ะแล้วนักเรียนก็ไปดูด้านบน อ่ะคุณครูขยายให้ดูแล้ว อ่ะคุณครูจะให้ดูสองบรรทัดบนแค่นั้นนะ เดี๋ยวที่เหลือนักเรียนทำเอง เอ่อโจทย์เขาบอกว่าอะไร อ่ะคุณครูอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะ บอกว่าสิบเอ็ด คือคือการบ้านข้อที่สิบเอ็ดแล้วเราผ่านการทำมาแล้วสิบข้อนะคะ ทำไมไม่อ่านว่าสิบหนึ่ง ตัวนี้เลขหนึ่งสองตัว เอ่อเราไม่อ่านว่าสิบหนึ่งนะคะจะเป็นคำพิเศษที่เขาใช้นะคะ เขาใช้อ่านว่า หนึ่งสองตัวเราไม่เรียกว่าหนึ่งหนึ่งเราไม่อ่านว่าหนึ่งหนึ่งหรือเราไม่อ่านว่าสิบหนึ่งแต่เราอ่านเป็นคำพิเศษว่าสิบเอ็ดนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนจำด้วยนะคะเวลามาอ่านให้คุณครูฟังไม่อ่านให้คุณครูฟังว่าหนึ่งหนึ่งถ้าอ่านหนึ่งหนึ่งคือผิดนะ หรืออ่านว่าสิบหนึ่งก็ผิดนะคะที่ถูกต้องต้องอ่านว่าสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดอ่ะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าลอกตามค่ะ คำว่าคัดคือลอกตาม แต่เขียนสวยๆตาเว้นวรรคมาลูก ขา เนี่ยตาขาตาเขาให้เราเขียนอะไรเราก็เขียนตามไปค่ะ มา ก็เขียนตามมาค่ะ ดูก็เขียนตามมา แค่นี้เองค่ะนักเรียน ทำได้ใช่ไหมคะอ่ะ คุณครูทำให้ดูอีกบรรทัดหนึ่ง คำแรกเขาตาอ่านได้แล้วอ่านนะคะนักเรียน ตออาตา ขออาขาเว้นวรรคนะคะ ไม่เขียนติดนะ ตออาตาคำว่าเว้นวรรคคือมีช่องว่างให้ครูนั่นเอง ดออูดู เนี่ยเขาให้บรรทัดมายาวเหยียดเลย แล้วก็เขียนไปให้ครบ แบบคุณครูทำนี้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นที่เหลือนักเรียนก็ทำเองนะคะนี่ด้านล่างนี่เขาบอกคัดสวยๆนะจ๊ะแปลว่าให้หนูค่อยๆเขียนนะคะอ่ะเป็นอันว่าแบบฝึกหัดบทที่หนึ่งของเราก็จบแล้วนะคะ หน้านี้คุณครูสั่งแค่นี้เองนะคะคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวบทที่สองจะต้องเรียนกับคุณครูก่อนแล้วถึงจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูสุนารีสั่งงานแค่หน้าเดียวเองนะคะเอาล่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ